แย้งกันให้ฟังมากกว่าพูด แล้วก็ให้เปลี่ยนมุมมอง ปัญหาจะหมดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะอันนี้เป็นทีนี้ก็มาได้ทำเป็นเอกสารไว้แบบนี้ผมจะแจกทุกคนสองร้อยห้าสิบคน วันนี้ก็ห้าสิบคนนะให้เราเขียนชื่อนามสกุลนะ แล้วก็อำเภอ อยู่ในช่องด้านซ้ายมือด้านขวาเรานี่ เราคิดว่า เราจะอยากจะได้ใครที่นั่งอยู่ในเนี้ย เป็นประธานของพวกเราของอำเภอเอราวัณ คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามถ้าบอกว่าเรามีคนเดียวท่านประธานโป้งเหน่งคนเดียวก็ใส่ท่านโป้งเหน่งคนเดียวถ้าคิดว่าเอออยากได้คนอื่นด้วยก็ใส่คนที่สองคนที่สามแต่ให้ใส่แค่สามพอเยอะแล้วปวดหัว <laughs> นะ ใส่คนเดียวก็ได้สองคนก็ได้สามคนก็ได้แต่ไม่เอาสี่คนอันนี้คือระดับอำเภอ เสร็จแล้วก็ระดับจังหวัด ถ้าเรามาประชุมเลยโอ้พี่ขาขาวคนนี้น่าจะโอเคนะก็เอามาใส่แบบนี้ เขตทำแบบนี้ประเทศทำแบบนี้โอ้ยเราไปโลดเลยนะเพราะว่าตอนนี้รู้อยู่แล้วว่า ตลาดโลกเนี่ย ยังต้องการแพะจากประเทศไทยอีกเยอะ นะ ตอนที่เราประชุมกันครั้งแรกตอนที่เรามาในตรงนี้จำได้ไหมที่ว่าสองร้อยกว่าคนที่ว่าธอสมาด้วยวันนั้นน่ะ วันนั้นมีแพะอยู่ในประเทศไทยตัวเมียแม่พันธุ์แปด แปดแสนกว่าตัวประมาณแปดแสนหกหมื่น ถ้าเราซอยช้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวถูกแซงแน่ มีมีมีคุณหมออำเภออื่นเตรียมแซงอยู่นะ <laughs> เพราะฉะนั้น พวกเราต้องต้องมั่นคงนะแล้วก็ไปให้ถึงดวงดาวให้ได้นะ ผมเป็นตัวอย่างแล้วที่จริงอ่ะผมผมวาดฝันไว้ว่าผมจะมีพันแม่ แต่เนื่องจากว่า เอ่อใจอ่อนเนาะถูกแบ่งสามตัวห้าตัวไปเรื่อยถูกตอดไปเรื่อยนะเพราะทุกครั้งที่ผมถูกตอดเนี่ยผมจะต้องนับหนึ่งใหม่ไปอีกแปดเดือนถูกไหมสมมุติว่าผมผมผลิตออกมาร้อยตัวกว่ามันผสมติดเอาเดือนที่ เดือนที่เก้าเดือนที่สิบ ถ้ากับว่าผมหายไปหนึ่งปี ผมถูกคลื่นแบบเนี้ย แทะผมไปแทะผมไป ผมเลยยังย่ำอยู่กับที่ นะก็มีแพะอยู่แค่เนี้ยนะแต่ว่าพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยเรียนรู้ไปเรื่อยสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยนะ ปรับโครงสร้างของฟาร์มอะไรต่างๆไปเพื่อ ให้มันง่ายขึ้น เพื่อให้สุขภาพมันดีขึ้น เพื่อให้สายพันธุ์ดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะแล้วก็พอรู้อะไรขึ้นมาก็จะต่อยอดบอกบอกกล่าวนะให้พวกเราไปต่อยอดกันต่อจะได้ไม่ลองผิดลองถูก เพราะเรามีเวลาจำกัดในการแข่งขันนะอันนี้คือคือที่มาที่ไปนะเพราะฉะนั้นก็ เรามีเป้าหมายว่าเราจะหลังจากเราได้ความรู้จากการหล่อหลอมครั้งนี้แล้ว เราจะต้องมีเครือข่ายเกิดขึ้น นะในในอำเภอของเรา แล้วต่อยอดไปที่จังหวัดนะซึ่งเราจะสรุปกันที่ศูนย์พัฒนาสัตว์เดี๋ยวจะมีหนังสือแจ้งไปเนาะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วเราก็ทำโครงสร้างให้ได้ เราไม่ต้องคาดฝันว่าโครงสร้างที่เราสร้างองค์กรที่เป็นกรรมการขึ้นมานี้มันจะเลอเลิศอะไรแล้วเราจะค่อยๆเก่งขึ้นนะและพวกเราก็จะแข็งแรงไปด้วยกันเป็นทีม นะเป็นทีมเอราวัณก็ถือว่า ดังที่สุดในประเทศไทยเลย แล้วจังหวัดเลยดังที่สุดคือได้รับเงินกู้ของธกสเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยเลยนะ ที่เป็นโครงการนี้จริงๆนอกนั้นนะเป็นโครงการอื่นที่มาสวมรอยเฉยๆเอาโครงการชื่ออื่นมาแอบเปลี่ยนชื่อว่าเป็นโครงการนี้จริงๆไม่ใช่ จังหวัดเลยเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทย ที่จังหวัดอื่นอิจฉาเลย จังหวัดอื่นอิจฉานะผมในฐานะที่อยู่ตรงกลางแล้วก็บังเอิญว่าเขามาถ่ายรูปติดขึ้นโทรศัพท์ผมเนี่ย
ครับอาจารย์
ตรงนี้เหรอ
ครับโอเคครับอาจารย์
ฮะ ฮะครับผม
เอาพี่น้องเอ่อเกษตรกรที่ยังมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงแพะ แล้วก็
อ๋อ
อ่าต้องการที่จะ ทำโครงการต้องการที่จะเข้าร่วมของโครงการของอาจารย์เนี่ยตอนนี้อาจารย์มีอะไรจะกล่าว กับสมาชิกที่เลี้ยงแพะครับทั่วประเทศนะครับ
ครับก็ บังเอิญว่าจังหวัดเลยนี่มันจะพูดถึงว่าโชคดีก็โชคดีกว่าจังหวัดอื่นหน่อยนึงตรงที่ว่า เอ่อ การประสานงานกันนะครับระหว่าง เอ่อสำนักงานปศุสัตว์
ครับ
ระหว่างเอ่อศูนย์พัฒนาอาหารสัตว์ศูนย์บำรุงพันธุ์ และธกส
อืม
นะ นั่งประชุมโต๊ะกลมกันบ่อยครั้งนะทำให้เรา พูดง่ายๆว่าพูดภาษาเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ตัวแทนของเกษตรกรก็ได้ร่วมออกความเห็นด้วย บอกกล่าวปัญหาทั้งหลายแหล่แล้วก็บอกขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ทำให้หน่วยงานราชการเนี่ย ได้ ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของเกษตรกรจริงๆนะได้เกษตรกรได้เข้าถึงแหล่งทุนนะแต่ว่า
ครับ อืม
ตามระเบียบการกู้เงินเนี่ย เราก็สามารถจะกู้ได้ของธกสก็ได้ของกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า
ครับ
กู้ ล้านละร้อย เราก็ต้อง ทำงานเป็นทีมก็คือจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ให้ได้สักเจ็ดคนนะเจ็ดคนแปดคนกี่คนก็ได้แต่ว่าถ้าเยอะไปก็เดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีก
ครับ ครับ
ก็ประมาณเจ็ดฟาร์มแปดฟาร์ม รวมกันเขียนแผนธุรกิจ
อืม
ส่งไปให้ทางสำนักงานปศุสัตว์ตรวจสอบนะอาจจะเป็นปศุสัตว์อำเภอแล้วส่งต่อไปจังหวัดนะ
ครับ อืม
แล้วก็ส่งไปที่ ธกส
ครับ
ในเขตพื้นที่นะครับให้เขาพิจารณา ถ้าได้อนุมัติแล้วก็มาอบรมกันเรียนรู้กัน
อืม
ผมคิดว่าถ้า พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะ แล้วก็ทำกันแบบนี้ทั้งประเทศเลยเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นทางออกทางหนึ่งในยุคโควิดเนาะให้
อืม
หนึ่งเรามีอาหารกิน
ครับ
สองเรามีเครื่องมือกำจัดวัชพืชในแปลงเกษตร
ครับ
สามเรามีปุ๋ยเคมีเอ้ยปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยอินทรีย์ ครับ
ซึ่งมันแพงขึ้นมาเยอะมากถ้าพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในปีนี้นะน่าจะตกใจว่ามันขึ้นไปกระสอบละเป็นร้อยเนาะ
แพงแพงมาก
แต่ถ้าเราเลี้ยงแพะนะ
ครับ
เราไม่สนใจปุ๋ยจะขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ช่างเราเราผลิตปุ๋ยเองนะ
ครับ ผลิตปุ๋ยเอง
เราก็เลี้ยงสัตว์ นะ
กำจัดวัชพืชเอง
ให้มันกิน พืชนะ
ครับ ครับ
แล้วเอามูลจากสัตว์ไปให้พืชกิน
อื
นะ
ม
เพราะนั้นวิธีการแบบนี้ เราก็จะอยู่รอดนะในภาวะวิกฤตแบบนี้เนาะ
ครับ อืม
เราจะได้ไม่ไปโทษว่า อะไรไม่ดีทั้งหลายแหล่นะ
ครับ
เราก็หันหน้ามาไม่ต้องโทษใคร มาลุยกันเลยครับ
ครับ
<laughs> ชวนพี่น้องเกษตรกรมาลุย
อา
นะ
ดีจัง
เริ่มต้นจากสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็กก่อนนะก็คือแพะหรือแกะนะ
ครับ
เพราะว่าแพะแกะเนี่ยมัน มันกิน วัชพืช
ครับ
มันมันไม่ได้กินหญ้าอย่างเดียว มันกินใบไม้มันกินอะไรทุกอย่างแต่ถ้าเราเลี้ยงสวนดอกไม้ด้วยก็อาจจะอันตรายหน่อยนึงมันกินดอกไม้เราเกลี้ยง
อืม ครับ
นะก็ก็เอาตามความเหมาะสมนะ
ครับ
ก็หมายถึงว่าถ้าเราปลูกพืชอะพืชหลัก มันก็เกิดวัชพืชถ้าเราต้องซื้อสารเคมีไปฆ่าวัชพืชหรือต้องจ้าง
อืม อืม
ลูกน้องหรือจ้างคนงานไปตัดหญ้าตัดวัชพืชก็เสียตังค์อีก
ครับ
เราก็เอาแพะ ไปเป็นเครื่องตัดหญ้าเนาะ
อืม
มันก็จะตัดเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
ครบวงจรเลย
มันก็จะโตขึ้น
อืม ครับ
แล้วเราก็ ขายไปถ้ามันเยอะ
อืม
สมมุติว่าเรามีพื้นที่สิบไร่เราเลี้ยงแพะอยู่ สักยี่สิบตัว
อืม
ถ้ามันโตขึ้นมาเป็นห้าสิบตัวอาหารไม่พอเราขายไปให้เหลือยี่สิบเท่าเดิม
อืม
อย่างนี้แต่ว่าเราก็ประหยัดเรื่องอซื้อน้ำมันมาใส่เครื่องตัดหญ้าหรือไปจ้างเขามาดายหญ้าใช่ไหมครับอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นข้อคิดเนาะ
อืม อืม ข้อคิด
ก็ ลองไปคิดไปใคร่ครวญกันดูนะก็ศึกษาหาความรู้แล้วก็
อืม
หันหน้ามาทำ เกษตรนะอย่างของผมนี่เขาเรียกว่า เกษตรที่ความสูญเสียเป็นศูนย์เนาะ
ครับ
Zero waste agriculture นะเกษตรความสูญเสียเป็นศูนย์หมายความว่า
ครับ
เราเลี้ยงสัตว์ อะไรที่เป็น by product จากสัตว์ก็คืออย่างน้อยสุดก็ขี้สัตว์ละเนาะ
อืม ครับ
ก็เอามาให้พืชกิน อะไรที่เป็น สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในในพืชของเรานะก็เรียกว่าวัชพืชเนาะ
อืม ครับ
มันก็กลายเป็นอาหารสัตว์
ครับ
เห็นไหม
หมุนเวียนกันอยู่ตลอด
เพราะฉะนั้น ใช่มันก็หมุนเวียนเป็นวงจรแบบนี้ ในไร่ของเราในฟาร์มของเราในโคกหนองนาของเรา ก็จะไม่มีอะไรสูญเสียเลยนะ
อืม
ทุกอย่างเป็นประโยชน์เกื้อกูลกันพอมันเกื้อกูลกันปุ๊บ มันก็จะเกิดส่วนเหลือขึ้นมา
อืม
เหลือแล้วเราแจกจ่ายถ้าต่างคนต่างเหลือแจกจ่ายก็ไม่มีใครเอาแล้วก็แพ็กทีมกันขาย นะเดี๋ยวก็ได้เงินเหลือในธนาคารครับเนาะต่อไปถ้าธนาคารไม่รับเราก็เข้าไปสู่เงินดิจิตอลเอานะก็แล้วแต่โลกมันเปลี่ยนนะครับผมก็คิดว่าเป็นอย่างนี้
อืม โครงการ โครงการอาจารย์ที่จะ อ่า ทำฟาร์ม ฟาร์มวัวของอาจารย์
ครับก็นี่แหละก็เริ่มต้นจาก
ฟาร์มควาย
สัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็กเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ บางคนก็บอกว่าไม่ชอบแพะ เหม็นสาบบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่เนาะ
อืม อืมครับ
บางคนชอบวัว
ชอบวัว
ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็กำลังทำอยู่
อืม
ผมจะทำโครงการวัวนะกับโครงการกระบือนะ
ครับ
กำลังดำเนินการอยู่ปีหน้าน่าจะเป็นรูปเป็นร่างนะแต่
ตอนนี้คอกของอ่าวัวนี่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
อันนี้เป็นคอกคอกสำรองครับ
คอกสำรอง
คอกคอกจริงยังทำไม่ได้เพราะว่าฝนตกแล้วก็รถสิบล้อจะเอาหินเข้าไปถมยังไม่ได้
อ๋อครับ
ต้องรอให้ฝนหยุดตกสักหน่อยหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำคอก
อืม
เลี้ยงแม่วัวก่อน เลี้ยงต้นน้ำ
นี่วัว ครับ
นะแล้วก็เลี้ยงแม่วัวเพื่อจะเรียนรู้วิธีการพัฒนาสายพันธุ์ นะแล้วเดี๋ยวเราก็ เจ้าของฟาร์มแพะก็อาจจะมีแพะคนละสองร้อยตัวแล้วก็อาจจะมีแม่พันธุ์วัวคนละสิบตัว
ครับ ครับ
อะไรแบบเนี้ยนะ ไปเรื่อยๆ
ค่อยขยับขยายกันไป
ใช่ค่อยๆขยับกันแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องการปลูกพืชอาหารสัตว์พอเราปลูกพืชอาหารสัตว์เป็นแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องการทำอาหาร
อืม
ที เอ็ม อาร์ เราเอาพืชอะไรมาผสมกันบ้างและเป็นอาหารที่
อืม
ให้ผลตอบแทนก็คือ ให้ ค่ากิโลกรัมที่ให้ไปแล้วมันโตขึ้นมากี่กิโลกรัมอย่างเงี้ยหมายถึงว่าถ้าเราทำอาหาร
อืม
ที เอ็ม อาร์ ที่ถูกสูตรเช่นเราให้ไปสิบกิโลมันจะให้เนื้อเรากลับมาเท่าไหร่
ครับ
อะไรแบบนี้นะนี่กำลังเรียนรู้อย่างวันเนี้ย
อืม
ก็มาเรียนรู้เรื่อง การปลูกพืชอาหารสัตว์และวิธีการทำอาหาร ที เอ็ม อาร์
อืม
นะแล้วก็การรักษาสุขภาพสัตว์ก็จะมีคุณหมอมาสอนเรื่องว่า สาเหตุของการป่วยของสัตว์นี้เกิดจากอะไร แล้วการป่วยแต่ละสาเหตุนี้ เราจะจัดการกับมันยังไง
อืม
นะถ้าเราเก่งสองเรื่องนี้ถูกไหมเพราะว่าความสำเร็จของ
ครับ
อ่าธุรกิจการการเลี้ยงแพะนะก็คือมีหนึ่งสายพันธุ์ดี
อืม ครับ
สองอาหารดีสามสุขภาพดีแล้วก็สี่การจัดการดีถูกไหมครับ
อืม
ถ้าเราได้องค์ประกอบครบสี่องค์ประกอบนะ เราก็ปิดจุดความล้มเหลว
อืม
มีแต่สำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปตามความต้องการของแต่ละคนครับเป็นอย่างนี้ครับ
ติดต่องานหรือว่าเยี่ยมชมฟาร์มอ่าโนราฟาร์มนี่ได้ที่อาจารย์สุเจตพงศานนท์
ครับผมตอนตอนนี้กำลังทำอยู่ในเฟซอยู่ครับเฟซโนราฟาร์มนี่แหละครับ เฟซบุ๊กเนาะแต่ว่าผมเป็น คน ผู้สูงผู้สูงอายุแล้วเนาะก็อาจจะช้ากว่าเด็กวัยรุ่น
ช่องทางที่ติดต่ออาจารย์ครับ
ครับก็ถ้าทางโทรศัพท์ก็นี่แหละครับเบอร์เดิมเบอร์ อ่าของฟาร์มเนี่ย ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าเก้าสี่สองศูนย์กับ
ครับ
ศูนย์เก้าห้าหกหกเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดห้าสองเบอร์นี้เป็นแล้วก็
ครับก็สอบถามอาจารย์ได้
ในในในไลน์ก็ add add ไลน์เข้ามาได้นะแต่ต้องขออภัยไว้ก่อนว่า
ครับ
ช่วงนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาเยอะบางทีอ่านไลน์ไม่ทัน
ครับ ครับ
อ่านไลน์ไม่ทันก็จะพยายามปรับปรุงในเฟซแล้วก็จะ ปล่อยวิชาการ ไปในเฟซนะให้ให้ได้เรียนรู้กันเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป
อืม
ก็อดใจรออีกนิด coming soon นะ
ครับ
ก็จะค่อยๆทยอยปล่อยไปตอนนี้ก็มีคุณกานต์แสงทองมีเดียมาช่วยอยู่
ครับ
นะคือช่วยนำข้อมูลความรู้ประสบการณ์เนี่ย
ครับ ครับ
ไปแชร์ให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้
อืม
ได้เห็นความคืบหน้าของกลุ่ม
ครับ
ที่เรากำลังทำกันอยู่ครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเนาะแล้วมีโอกาสก็จะได้ศึกษางานกับอาจารย์ต่อไป
ครับผม
แล้วก็สมาชิกที่สนใจก็ติดต่ออาจารย์ได้ที่นี่
ครับผม
แล้วก็ทางเบอร์โทรทางไลน์ของอาจารย์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์สุเจตพงศานนท์นะครับ ตามโครงการฝึกอบรมเกษตรกรนะครับหลักสูตรเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตและก็การตลาดนะครับแพะเนื้อครับโครงการภายใต้แผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนของจังหวัดเลยครับ ก็โนราฟาร์มครับทางเอราวัณครับจังหวัดเลยครับโดยอาจารย์สุเจตพงศานนท์ วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะครับและก็มาติดตามผลงานของคณะกลุ่มของทางพี่น้องทางเอราวัณด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ